แล้วเนาะ ไม่ได้หยุดจริงๆนะครับผมคณะตัวเองตอนนี้แสดงอยู่นู้นสามแยกบางชมพูนะครับจังหวัดกำแพงเพชรเอ้ยจังหวัดจังหวัดเพชรบูรณ์ เลยวันนี้ มันไม่มาก็ไม่ได้เนาะมันลูก คณะ อื่นให้สักหมื่น มดแดงก็ไม่ แต่งานนี้กระตัวลูกชายเลยต้องมา มดอเดนงอนงอได้พบหน้า พบนะคุณยา อายิ่งใหญ่ มดแดงเสียงแห่ง นวแรงละหอย ถ้าได้รางวัลจากเจ้าภาพสักรอย หายแห้ง อารมดแดงเสียงแห่ง หนอว่าแรงละหอย ถ้าเจ้าภาพให้ อาสักสองร้อยหายแห้ง ขอบคุณแม่ดอกมาเดือ อย่าเพิ่งเบื่อมดแดง
ขอขอบคุณนะครับที่มีรางวัลน้ำใจมอบไปกับพระเอกมดแดงครับขอบคุณที่
คน คนนี้ใครเนี่ย
นะครับ
ชนที่
พี่ธัญนันท์นะครับขอบคุณนะครับ
ธัญนันท์นะครับผม
พี่ธัญนันท์นะครับมอบรางวัลให้กับพระเอกซุปเปอร์มาแรงมดแดงน้อย
ธัญนันท์ให้หนึ่งร้อย อาก็ไม่น้อยความรัก เอชนที่ชาก็น่าใจสักหนึ่งร้อย มาไกลไปแม่เว้ย จะพาคืนนี้ ก็ใจดีไม่น้อย เข้าให้ อาแบงร้อยดีหลาย มดแดงนักนับ แล้วก็กราบพี่น้อง เสียงแห้งกลัวอาพ้องก็อย่าพลาด และขอบคุณผัว พ้องและพี่น้องใจพระ นายท่าน สุขคละรักใคร จะภาพจะนึกสิ่งไหน ให้ได้ดังนึก มีความรู้สึกอปรารถนา ขอให้เป็นนายคน พ้นโรคา นุ่นรวมกับทั้งและพ่อค้างแม่ขาย รวงพนุช่วยคำพระธรรมช่วยคุ้ม หลวงพ่อนึกช่วยคำ พระธรรมช่วยคุ้ม อยู่อย่าง พระภูมิ